มันไม่ไปอ่ะ
เขาถ่วงตาเมียจะค่อยได้ยินบ่
บาสต้องกดลงหน้ากัดกัดบาสต้องกดดันหน้ามา เออ
โอ้ไม่ทันแล้วพี่มันเอาหัวทิ่มรู
เพราะมันกัน
ถ้าโดดเฉยๆมันจะไม่มา
เรียบร้อยเลย
อะไรนะ
ไอ้เวทเวทคนซื้อดอกไอ้ยังมึงยูทูบ
เนี่ย ได้ไหมบาส ไม่เป็นไร เดี๋ยววิ่งมาได้
อยู่แถวนี้แล้วพี่
เออเออเออเดี๋ยวค่อยๆวิ่งมา
ครับ
ค่อยๆวิ่งมา
เดี๋ยวฟาร์ม เดี๋ยวฟาร์มไปหาพี่
ครับครับ
นี่หัวว่าอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
มันไม่เหมือนในพับจีพับจีมันพุ่งหัวทิ่มได้อะพี่
พี่นันชอบอัด พี่นันชอบอัด
ใช่ใช่ใช่พับจีมันจะพุ่งมาให้เรา
อันนี้ก็ทิมได้แต่ว่ามันทิมแม่นั่น
เราต้องกด ไอ้นี่ก็ได้ แต่ว่าเรา เราต้องกดอะไรวะ ลืม <laughs> จะบอกเลย กด
โอ้ยเริ่มตาลายพี่เอ้ย เมา
โดบมาเหรอมอน
ฮะ
มอนโดบมาเหรอ
จบ จบแล้ว
<laughs> วันนี้นอนเร็วทีท่าเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวแชท
นานๆกินโอ้โหเมาเลยพี่หาย
อืม หมุนใช่ไหม เราเล่นแล้วมันจะไม
เอ่อ
ไอ้นี่หรอ ไม่ดันหรอ
โอ้แล้วมาเล่นเกมอีก
โอ้โห
เออ
มันยิงใครมันยิงใคร
เจอตัวพี่
ตรงไหน โอ้โห ไกลเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้มแล้ว
คานลงไป
ตายแล้ว
คานลงไป
มียาไหมพี่ มีใครมียาไหม
พี่มีอันหนึ่งพี่มีอันหนึ่ง
มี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 กล่องหนึ่ง
อ๋อนั่นเท่าไหร่ไปกินไปไฟเนาะ ก็ดูเจ็บไม่ดอก
เดี๋ยวเอาไปให้บัส
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีตัวนะ
เออเออมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
เอ๊ะ
ถอยก่อนถอยก่อน
จัดมันพี่จัดมัน
โอ้ยกระสุนหมดเลย
เพื่อนช่วยยัง เอายาเอามีกล่องหนึ่ง
กี่บาท
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
เออ เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
เอามันไปไหนอ่ะมันกดหนีเหรอพี่ผมยิงมันล้มนั่นไง
นี่งานนอนอยู่เนี่ย
จัดมันดิ ว่าแล้วทำไมไม่เคยพี่มีอีกตัวหนึ่ง
มีตัวมีตัวนะมีตัวนะ
อยู่ไหนใกล้ผมเปล่า
ไหนไหน
อีกโกดังฝั่งนึงอ่ะพี่
อุ้ย
เฮ้ย
สองตัว
ลมแล้วพี่ อุ้ย
หน้าประตูอ่ะ โอ้ย ใครอะสไนป์
ล้มแล้วหนึ่งพี่เหลือหน้าประตูอีกหนึ่ง ตรงกล่องไอ้นั่นอ่ะ โอเคขอบคุณครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มัน
ตัวยิงว่ะ
กันเกิดตัว
พี่เจอตัวพี่โอ้โห โดนพี่โดนพี่อยู่ในโกดังโกดังห้องบาสอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
พี่นันวิ่งมา
โอ้
ระเบิด
เจอเลยพี่
โห
เฮ้ยกระสุนหมดพี่นั่น ตัด เหลือตัวเดียว โอเคพี่ชุบชุบเลยพี่ชุบคนล้มก่อน
ชุบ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 
บาสตัวขวา
โรงพยาบาลไม่มีเลย
พอไหม เหี้ยแล้ว
ชุบเพื่อนอีกคนโอเค
เลี้ยวเกิน
ยาผมไม่มีเมื่อกี้เลือดผมเหลือแค่
ยาผมมียาผมมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครึ่งเดียว
ยาเอานี่นี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
หายาก่อน
นี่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 เพื่อนมา
นี่ไงยา
เฮ้ยยานี้
เอานี่เร็ว เพื่อนมาเอาบาสมาเอานี่ดิบาสบาสบาส
ได้ครับ
นี่นี่มาเอายาเอ้ยเดี๋ยวพี่ขออัน ยาสองกล่องนี้ตรงตรงนี้ตรงพี่เนี่ยตรงพี่พี่นั่งเนี่ย โอเคพันไป
ไหนวะเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้ว่าผมเก็บยาไปไหนวะ หมดแล้วไม่มียา ที่ศพไม่มีเหรอ
ตบไม่มีแล้วผมเก็บมาหมดแล้วผมเอามานี่หมดแล้ว
ไม่ศพตรงเนี้ย ยิงมัน นี่ไง มี เอ็ม โฟร์ ป่ะ แต่ไม่มีกระสุน ก่อนหนึ่ง เจอผมยิงหัว
เออให้ตัวนี้มอนทีเดียวเลยอ่ะ นี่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 ยาในในนี้มีอันนึงยา
เฮียเดดโซน ไหนไหน
นี่นี่นี่
ไหนไหนพี่ไหนไหน
ลงลงนี่เดี๋ยวผมไปให้เดี๋ยวผมไปให้
เชียเดดโซนพี่เดี๋ยวผมหลบก่อน
มอนอยู่ไหน เดี๋ยวโซนอีก
ตายเลยเดี๋ยวโซนน่ะ
นี่นี่อยู่กับที่ก่อน
โอ้ไม่ถูกกับเดดโซน
อยู่ อยู่นี่จ้า
เธออยู่กับจ่า ดาวเดียวพวกเดี๋ยวมันซ้ำนี่
เสียงระเบิดซ้ำอีกมั้งนะดาวระเบิดซ้ำอีก
บาสมานี่บาสมานี่บาส เอามานี่ก่อน
แต่ก็แบบนี่ละ เจ็บ
บาสมียาบอกเออ
เล่นมาช่วง
มีมัมมี่อยู่พี่
ไปแก๊กให้สุด
โอเค
คะแนนตัว
ไปได้ไปได้ไปได้ ไหนยาไหนยา
อยู่นี่อยู่นี่มีอันนึง ใครเอายามานี่ที่ผมมีอันนึง
พร้อมแล้ว
มอนมานี่ในส้วม
นอนรอ
นี่ไงอยู่ในส้วมแล้ว
ไปพัน
พันก่อนโอ้โห เลือดแค่ร้อยหนึ่งนะไม่พอนะเนี่ย
รอบนี้ไม่มีปืนเลยพี่
กินเห็ดกันกินเห็ดกัน
นี่ก็มี เอ อาร์ มีอยู่ยี่สิบสามนัดเองเนี่ย เอ็ม โฟร์
เอ็ม โฟร์
มีสไนสองนัดคากระสุนคาอีกสองนัด
เออาร์ เอาเอาไปสิบเอ็ดนัดมาเพิ่มอีกสิบเอ็ดนัดมา
เดี๋ยวฟาร์มเลยพี่ฟาร์มไปเลย
โอเค
ระเบิดปลาไงพี่
พอสู้ได้ ฟาร์มเหมือนกันเหรอครับ
มีระ มีระเบิดน้ำแข็งอยู่สองอันนะ
กดกดปลา
ระเบิดต้องกดระเบิดแล้วค่อยเฟี้ยงกดค้างไว้แล้วค่อยเฟี้ยงถ้าไม่เฟี้ยงก็กดเปลี่ยนเป็นปืนอื่น
กดค้างเล็งเป้าแล้วก็เปี้ยงอ่ะเหมือนกันแหละ
กดค้างแล้วก
น่าจะเห็มือนเหมือนกันแหละกับ
มันจะมีจุดแดง
พับจีอ่ะ
เออเหมือนพับจี
ระเบิดผมยังหาไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหน ในกระเป๋าอะครับ
มันจะอยู่ปุ่มข้างๆกระเป๋ามีกระเป๋าแล้วก็ปุ่มยาแล้วก็ปุ่มระเบิดข้างอ่ะ เรียงกันอยู่สามอัน
ของผมมันเป็น ผมมันเป็น airdrop ครับ
อ๋อมัน
เออนั่น
เหมือนเรียก
จะมีขีด
แหละปุ่ม airdrop
แอร์
ด้านล่างต้องต้อง
ละกดกดสองครั้ง ถ้ากดกดสองครั้งกดย้ำปุ๊บมันจะขึ้นปุ่มระเบิด
อ๋อ
โอ้
กดตึกตึกใช่
เออไม่ถ้ากดกดครั้งหนึ่งปุ๊บมันก็จะเป็น airdrop ถ้ากดอีกครั้งก็จะเป็นระเบิดถ้ากดอีกครั้งก็จะ
อยากได้ยาก็ไม่มียาให้ได้เลย
อ๋อเพื่อนยังขาดยาอยู่เหมือนกันนะ
เป็นระเบิด ไอวอล
อืม
มาเอาที่ผมก็ได้มาเอาที่ผมผมมีกล่องนึงได้กล่องนึงเมื่อกี้ ตัวไหนจะเอา
เบอร์ซี่เบอร์ซี่
เราเราเรา
เอา ผมก็ยังไม่เต็มหรอกผมจะหากินเห็ดเอา
ขอบคุณ
มันเห็นคนแวบๆนะพี่ ข้างหน้าเหมือนมีคนนะ
<laughs> ตัวแห้งกันทุกคนเลยว่ะตอนนี้ แดดเป็นแรง
แบบเป็นครั้งแรกครั้งแรกเลยพี่ที่ฟาร์มแล้วแบบเป็นสภาพเนี้ย
เป๋าสองเป๋าสอง
โอ้ตอนนั้นดิ พี่เจออยู่คนมียาอยู่อันนึงเนี่ยใครเอา
ผมมีอยู่อันนึงนะพี่
ไอ้เล่นกันนะผมผมเล่นผมเล่นคากับ เอ็ม โฟร์ นะ
ตอนนี้ผมหา
โอเค
ผมไม่มีปืน
เอเค อยู่เนี่ย
เดี๋ยวชาร์จให้
ผมไม่มีปืนชาร์จนะ ไม่ได้เป๋าสามไว้
ผมไม่น่า ผมไม่น่าเป็นแนว เอ เค กับไรเฟิล sniper อะ
เอ้ยไอ้นี่ช็อตกันปะไม่ใช่
เฮ้ยให้ scope สี่
บาสเขาเล่น พับจีอยู่เขายังไม่เขาไม่ค่อยได้เล่น
เจอกระสุนสไนบวก
Free Fire เขาก็แบบจะไอ้นี่แต่วิธีเล่นคล้ายๆกัน
เออ
แต่ว่าไอ้นี่เวลาชัก
คล้ายกันแหละ
เวลาชัก scope แล้วยิงมันจะดูด
แต่
ดูดอัตโน
ตรงปืนอ่ะมันจะโอ้ยเล่นยากจุด
ดูดเข้า scope อัตโนมัติ
ปุ่มปุ่มปุ่มมันจะยากนะนะ แต่ผมเล่นมันยังไงไม่รู้อ่ะ พับจีผมไปเล่นแล้วมันปุ๊บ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 ภาพมันวุบวุบวับวุบวับวุบวับเร็วเกินไปว่ะ
ผม
ตกมาเจ็บอีก
แต่ พับจี ดีหน่อยมันตกที่สูงไม่ตาย
เออโดดลงจากโดดลงจากตึกเลือดยังไม่ลดเลยอันนี้โดดลงตายอย่างเดียวเลือดลด
ตายพี่ นี่คุณบาสเคยล่มค้างมาพี่ตกมาตายอะโดดมายังไม่ทันฟาร์มไม่ทันเลย
เกาะสองเกาะสอง เกาะสองอยู่นี่นะ มันมันโดดลงไอ้ไอ้ตรงหน้าต่างทีละล็อกได้อะ พับจี อะ
ใช่ใช่ครับคุณก็ตั้ง
เฮ้ยโดดลงจากปลายตึกเลยก็ได้พี่
เออตกจากชั้นสามก็ได้ระวังเรสโซนจ้า
เดี๋ยวนะพี่เพราะแต่บางทีมันไม่น่าจะเกิด อาการไหนเนี่ย
โอ้โหเดซโซนโดนรถพี่ระเบิดเลยรถ เอาละ กระสุน เอ อาร์ ร้อยสี่สิบสามนัดแล้ว เฮ้ยเหลือสิบเอ็ดตัวแล้วพี่
โอ้พี่สิบเอ็ดตัวผมยังใช้กลเบาอยู่เลยเนี่ย
เหรอ
เฮ้ยไม่ได้นะกลเบาเจาะเกาะไม่ได้นะ
เออ จนมาก เดี๋ยวครับเนี่ยผมมีนี่อยู่มีสกายอยู่
อ๋อโอเค
เออสกาว
ปีไม่
โอเคแล้ว แต่ผมมันไม่มีปืนชาร์จเลย
ใช่ไหมเกมนี้เขาเรียกสกายใช่ไหม
ใครจะเอา scope สี่บ้าง
ผมได้แล้วพี่
ใครเอา scope สี่บ้างมีสองอัน
อ้าวเหลือเก้าตัวแล้ว
scope สี่เพื่อนมียัง เบอร์สี่ บาสมี scope สี่ยัง
ไม่พี่ไปใช้ red dot ขนาด red dot พี่
กบสี่
อ๋อโอเค scope สี่ เราเอามาสองอันเราหยิบมาเพื่อ
airdrop ข้างนอกมี airdrop
เปิดไอโพส stream ไปด้วย
นั่งกินเลย
ใคร stream พี่พี่เหรอ
ผมว่าเปล่าเปล่าพี่ทำแค่บันทึกการเล่นแล้วก็ไปลง
อ้าว
YouTube ดูไว้เวลาแบบเหงาๆมันตลกดิ
เดซโซนอีกแล้ว
อ๋อ
อันนั้นเขาเล่นเก่งเราเล่นสายกาก
บัสเคย stream พับจี อยู่นะพี่พักหนึ่งแล้วก็เลิก
อืม
น้องผมเล่นในคอมไงแล้วผมเล่นในโทรศัพท์มันไปเจอกัน
จริงผิด
อ๋อ
เลย มันไปเจอพวกเล่นคอมด้วยไงแล้วเรายิงสู้ไม่ได้
อ่าฮะ
เราที่ล่ามาตอนที่แกไม่เสียเนี่ย เที่ยว
เป็นโสดนะจ๊ะ
เอา จะตายก็
ฟาร์มไหนพี่ฟาร์มนี้ก่อนบ้างหรือว่าไปเรื่อย
ความในวงนี้แหละ
ไปเรื่อยๆเลย
เรื่อยๆนี้เราอยู่ในวงอยู่อะ
ฟาร์มในบ้านก็ได้ฟาร์มมันจะหมด
โอเคทำมาเนี่ย
นี่เราอยู่ในวงอยู่นี่หว่า
scope สี่อีกอันแล้ว
ๆใช่
scope สี่มีสามอันแล้ว
โอ้พี่
มีกันแล้วใช่ปะ
ให้ผมเรียกให้ผมเรียกไอ้นี่ไหม
นี่
ใครมีใครจะเอา airdrop ไหม พี่นันเอาไหมพี่เดี๋ยวผมเรียกให้
ไม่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 พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
ไม่ได้เอาแล้ว เสียดายแล้ว มันเหลือแค่ไม่นี่แล้วเสียดายว่ะเสียดายเสียดายไอ้ดอก
อืม
มาได้โดนมาแล้วโดนโดนโดนมามามาดิคนอยู่ไหนคน
มันมันเป็นพวก
เฮ้ยวงทางไหนวง
แกไม่
มอนขึ้นไปบนบนเขาซีขวามา
ข้างหน้า
ใครเรียก drop
มอนไปบนเขา
ใครเรียก drop
สิบเอ็ดคนสามตี้นะพี่
ซีขวามา บนเขาซีขวาเอาไหม
ใครเรียก drop
มอน มอน
ฮะ
ขึ้นไปบนเขาซีขวาไหมที่เราลงมา
มีคนเรียก drop นี่พี่ใครเอาไปไหนแล้ววะ
ใคร
ตรงไหนพี่ตรงไหน
เนี่ยมาตรงผมดีไหม
มีคนเรียก drop ส่วนตัวอยู่เมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยบนเนี้ย
ขึ้นพี่ขึ้นเหลือห้าตัวแล้วพี่
ขึ้นไหมมาตรงนี้
กำลังไปพี่
เออ
ไปไปไป
เมื่อกี้ให้เองเลย
กินเห็ดหัวแตกก่อน
บาสบาสเอาเบอร์ซี่ไปไหนอะ
ไปแล้ว
ครับครับ
มันนี่ดีกว่าเพราะตรงนี้มันไม่มีคนเดี๋ยวเราจะได้ยิงลงมาได้
ไม่ใช่
มันน่าจะอยู่พีคหมดนะคนเนี่ย
ถ้าไม่เอาไม่เป็นไร ที่เหลือยี่สิบมีให้เองแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่ข้างล่างเราจะส่องไง จะได้บนสะพาน
อยู่คมๆมาแหละแถวคมๆมาแหละ
ดูข้างหลังด้วยนะพี่มันมันมีพวกวิ่งกินวงด้วยนะ ระวังดูข้างหลัง
เออจริงเออจริงว่ะ
อยู่ข้างหลังคนนึงนะ
มีรถมา
แต่ไม่นะ
นั่นแหละส่วนมากไม่จะขี่รถแบบวงเล็กๆหรอแม่
เขาเขาผัดเขาผัดกระทะแตกเลยว่ะ ที่องค์ใหญ่
เดี๋ยวสามตัวแล้วพี่
ไม่อิ่ม
ไม่อยู่ตรงเราแน่นอนถ้าเงี้ย น่าอยู่ฝั่งนู้นเลยพี่
หมดแล้วโอ้โห โดนน้ำหนัก
มีสอง
ผมก็รอพี่โอนึกว่าพี่โอจะโทรหาพี่นี่มันหนักมากเลยเนี่ยตักมากเลย
อยู่ มันมันไม่น่าจะอยู่กับ airdrop
โทรหาตัวไหนว่า เอาวงที่ที่
ขึ้นนี่นี่เลยขึ้นขึ้นป้อมคนหนึ่งเลย
เหลือสาม เหลือสอง
เทไม่เจ็ด
น่าจะอยู่ในบ้าน
ตายตาย
เอ๊ะ ยาว
เป๋าสาม
มันของมัน
เขาก็ถามหา แกบ่อยกันแล้ว
เฮ้ยวงข้างไหนวงวงโอ้
เอา
โหวงอยู่ข้างหน้าตรงตึกเลย
โอ้ยเวน
ผมว่า
ยาง
วงอยู่ถนนป้อมนู้นอ่ะ
เรียบร้อยแน่ถ้าเงี้ย
เอ๊ะเข้าวงดีกว่า
วงอยู่ตรงป้อมนู้น
ปะเข้าวง
เอ๊ะ
วงแม่งไม่เป็นใจเลยเวน
เอายาไปเผื่อดีกว่า
เฮียยาก็มีกล่องเดียว
ยาละ
ยาเดียวกัน cover เอาเมื่อกี้นี้
พรุ่งนี้เดิน
เฮ้ยกระเป๋า
บอก
อยากขึ้นป้อมทาง
เต็ม
บ่มีกระเป๋า
นู้นว่ะ
เฮ้ยกระเป๋าเต็มเห็นมันเต็ม
กินเห็ด
ด้านหนึ่ง
ห้าตัวเหลือตัวเดียวเนี่ยพี่ ชาร์จปะล่ะ
เอาเหลือตัวเดียว
ไป
ไปส่งตัว
ชาร์จดิพี่
ตาย
เดี๋ยวบ่ได้กระเป๋าว่ะ
วิ่งหาเลยพี่
ทีมเลย
พี่นันอยู่บนป้อมไหมนะเดี๋ยวผมปีนหาเลย
ไป
เอา
ยาได้ได้บ่ได้กระเป๋าดอก
ผมก็อดผมก็อดคิวอะดิ
อ่าพี่จะเอาคิวเหรอนี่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 
ยาได้โซอันทราบอันบ่มีกระเป๋า
เอ๊ะมันอยู่ข้างใน
โอ้ผมก็อดคิวอะดิอยู่ไหนมอนบอกด้วยบอกด้วย
ชุดพรางชุดพราง หกศูนย์หกศูนย์ เอ็น อี หกศูนย์
โอเค
เจ้า
ว่ามึงอยากได้เงิน
ไหนพี่ อี
หลังต้นไม้อ่ะ
มีหกศูนย์ใช่ไหมชาร์จดิ
บอกอายไฟตาย
เย้ได้เย้เย้
โอ้โหไม่ได้ยิงเลย
โอ้โหผมยิงตั้งเยอะพี่อ่ะ
เออ เติร์ดเติร์ด
น้องว่าไม่ได้บ่